โจทย์ในแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่สองนะครับแคลคูลัสเบื้องต้นเนาะ ก็จะเป็นโจทย์ข้อที่เจ็ดนะครับ อ่ะโอเคคราวนี้เรามาดูนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับโจทย์บอกว่าจงหา a และ b ที่ทำให้ฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องอ่าที่ทุกจุดเนาะก็ข้อเจ็ดใหญ่เนี่ยจะมีอยู่สองข้อย่อยครับอันนี้ก็เป็นข้อย่อยที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อย่อยที่สองเรามาดูทีละข้อนะครับ คราวนี้ครับขอทบทวนนิดนึงนะครับ ฟังก์ชัน ที่ต่อเนื่องเนาะมันเป็นยังไงก็ ถ้าเกิดว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวเขียนดีกว่าเนาะ ถ้าเราจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ c นะครับ ต้องมีคุณสมบัติสามข้อต่อไปนี้นะครับคุณสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ เอฟ ซี หาค่าได้ครับ หรือเราสามารถกล่าวได้ว่า c เนี่ยอยู่ใน โดเมน ของ f นะครับ คุณสมบัติข้อที่สองก็คือ ลิมิต fx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ c เนาะ มีค่า ลิมิตของ fx x เข้าใกล้ c มีค่าก็ต่อเมื่อลิมิตทางซ้าย ของ fx เนี่ยกับลิมิตทางขวาของ fx เนี่ยคือจะต้องมีค่าเท่ากันเนาะ สามครับก็คือ ลิมิต ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับก็คือ ค่าของลิมิตในข้อที่สองเนี่ยจะต้องเท่ากับ fc ในข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์ก็จะให้ฟังก์ชัน fx มานะครับโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสองเนี่ยก็จะเป็น เงื่อนไขด้านบน ถ้าเกิด x มากกว่าลบสองก็จะเป็นเงื่อนไขด้านล่างนั่นเองครับ คราวนี้เราต้องทำอะไรกับโจทย์ครับเขาบอกว่าให้หาค่าของ a และ b ที่ทำให้ฟังก์ชัน ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องทุกจุดนะครับซึ่งเราสามารถใช้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาให้หาค่าของ a และ b ที่ทำให้ฟังก์ชันต่อเนื่องทุกจุดแสดงว่าไม่ว่าเราจะหยิบจุด พิจารณาจุดในในจุดใดๆของฟังก์ชันที่กำหนดให้เนี่ยแสดงว่าทุกจุดอ่ะมันต้องต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับข้อแรกจุดที่เราจะพิจารณาเราก็ต้องดูเงื่อนไขเขาซึ่งก็จะเน้นไปที่ลบสองเนาะดังนั้น เราก็จะได้ว่าที่ x เท่ากับลบสองเนี่ยก็ต้องเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนาะอ่าโอเคคราวนี้เรามาหาค่า a กันนะครับ <coughs> อ่ะโอเควิธีทำครับ วิธีทำอ่าโอเคนะครับ จากโจทย์ f เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ที่ทุกจุดนะครับ เราจะได้ว่า f เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับลบสองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบสองเราก็สามารถใช้ ประโยชน์จากข้อที่สองได้เนาะ ถ้าเกิดว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ยก็คือคุณสมบัติข้อที่สองกล่าวว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c ก็ต้องมีค่าดังดังนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองจากทางซ้ายแล้วก็ทางขวาก็ต้องเท่ากันครับ เราก็จะได้ อ่ะโอเคจะได้ใช่ไหมดังนั้น ใช้คำว่าดังนั้นแล้วกันเนาะ ดังนั้นนะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสอง ทางด้านซ้ายนะครับ ก็ต้องเท่ากับ ลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบสอง อ่าทางด้านขวาเนาะ อ่าต้องเท่ากัน อ่ะโอเคคราวนี้ ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ลบสองเนาะถ้าเกิด x เข้าใกล้ลบสองทางด้านซ้ายแสดงว่าค่าก็ต้องน้อยกว่าสองถูกไหมซึ่งค่าที่น้อยกว่าสองก็จะเท่าเข้ากับเงื่อนไขฟังก์ชันด้านบนเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นลิมิต อ่า f(x) อ่าฟังก์ชันด้านบนก็จะเป็น ax กำลังสองลบ x ลบหนึ่งถูกไหมอ่า อ่าโอเคถูกต้อง เมื่อ x เข้าใกล้สองทางด้านซ้าย <coughs> ต่อไปครับถ้าเกิดว่า x เข้าใกล้ ลบสองทาง อ่านี่ลบสองเนาะอันนี้ไม่ใช่สอง ถ้า x เข้าใกล้ลบสองทางด้านขวามือล่ะจะเป็นฟังก์ชันตัวไหน เข้าใกล้ลบสองทางด้านขวามือแสดงว่าเอ่อ x เนี่ยก็ต้องมีค่ามากกว่าสองถูกไหมก็จะเป็นเงื่อนไขนี้ครับ x ลบ a อ่า x ลบ a เนาะ อ่าเท่ากับ คราวนี้เนาะอ่า อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าเดี๋ยวเราก็จะแทนสองไปเนาะใน แทน x ด้วยสองแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าคือจริงๆ x ไม่ได้เท่ากับสองเนาะแค่ x เข้าใกล้ลบเออขอไปครับแค่ x เข้าใกล้ลบสองเฉยๆเนาะอ่าโอเคก็จะเป็น a ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยลบสองลบหนึ่งเนาะ ต่อไปครับแล้วก็แทนลบสอง แทน x ด้วยลบสองเราก็จะได้กลายเป็นลบ สองลบ a นั่นเองครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ลบสองยกกำลังสองก็เป็นสี่เนาะ ก็จะกลายเป็น สี่ เอ ลบลบเป็นบวก บวกสองลบหนึ่งก็เหลือบวกหนึ่งอ่า โอเค ลบสองลบ a ก็อันนี้ขอเขียนเป็นลบ a ลบสองครับ อ่ะ คราวนี้ เราก็ย้ายข้างเนาะ ลบ a อยู่ด้านขวา เป็นลบย้ายมาก็กลายเป็นบวก a ถูกไหม อันนี้ลบสองเหมือนเดิม บวกหนึ่งอยู่ด้านซ้ายเป็นบวกย้ายไปก็เป็นลบครับ สี่ เอ บวกกับ a กลายเป็น ห้า เอ ลบสองลบหนึ่งกลายเป็นลบสาม โอเค เราก็จะได้ค่า a แล้วเนาะ นั่นคือ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a ก็จะเท่ากับลบเศษสามส่วนห้านั่นเองครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ่อ ข้อเจ็ดใหญ่ข้อย่อย ข้อย่อยที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้อย่อยที่สองกัน อ่ะ โอเค ต่อไปครับ ข้อเจ็ดข้อย่อยที่สองเนาะ ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ แต่ว่ามีเงื่อนไข อ่า สามเงื่อนไขเนาะ เงื่อนไขแรก ถ้าเกิดว่า อ่า fx เนี่ยจะเท่ากับ อ่า เงื่อนไขแรกเนาะ ถ้าเกิดว่า x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับสองเนี่ย ก็จะเป็น fx เท่ากับ ax บวก b เงื่อนไขที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่า x มากกว่าสองแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ ก็จะ fx ก็จะเท่ากับ absolute หนึ่งลบ x เงื่อนไขสุดท้ายครับ ถ้า x มากกว่าสี่เนี่ย ก็จะเป็นเงื่อนไข x กำลังสองลบ ax ลบ b นั่นเองครับ อ่ะ ก็วิธีทำคล้ายๆกับข้อหนึ่งย่อยเนาะ อ่ะ มาตามสเต็ปเลย วิธีทำ f เป็นฟังก์ชัน เพราะว่าโจทย์ต้องการให้เราหาค่า a b ค่า a และ b เนาะ ที่ทำให้ฟังก์ชัน f เนี่ยต่อเนื่องทุกจุด ดังนั้นนะครับ ปลายทางเนี่ยยังไง f ก็ต้องเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องทุกจุดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าคราวนี้จุดที่เราพิจารณาเนาะ เราสังเกตเนาะ ข้อนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสอง สองกับสี่เนาะ อ่า ก็แสดงว่า อ่ะ จะได้ว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองและ x เท่ากับสี่ครับ ซึ่งเราก็ต้องพิจารณาทีละจุดเนาะ เราจะพิจารณา f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องจุดไหนก่อนเนาะ เอาที่ x เท่ากับสองก่อน ที่ x เท่ากับสองก่อนนะครับ คราวนี้ที่ x เท่ากับสองก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ยลิมิตของ fx ก็ต้องหาค่าได้ถูกไหมเออ ดังนั้น ลิมิต fx ถ้าเกิดหาค่าได้เนาะดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้สอง ทางซ้ายนะครับ ก็ต้องเข้ากับ ลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางด้านขวา คราวนี้ครับถ้าเกิด x เข้าใกล้สองทางด้านซ้ายแสดงว่าค่าของ x ก็ต้องน้อยกว่าสองถูกไหม ก็จะเป็นกรณีที่หนึ่งเนาะก็จะได้เป็น ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านซ้าย อ่าแล้วก็เมื่อกี้ก็คือ ax บวก b อืม ต่อไปครับ ถ้าเกิดว่า x เข้าใกล้สองทางด้านขวา x เข้าใกล้สองทางด้านขวาเนี่ยก็แสดงว่า x มากกว่าสองเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงสี่เนาะจะเป็นกรณีกรณีที่สองเนาะก็คือหนึ่ง อ่า absolute หนึ่งลบ x ด้านซ้ายมือเนี่ยเราสามารถแทน x เท่ากับสองได้เนาะแต่ว่า x ไม่ใช่สองเนาะต้องเข้าใกล้หน่อยว่า x ไม่เท่ากับสองแค่เข้าใกล้สองนะครับ ก็ได้เป็น สอง เอ บวก b ส่วนด้านขวามือเนาะ เราต้องจัดการตัว absolute ก่อน เนื่องจาก x ใกล้สองทางด้านขวาเนี่ยแสดงว่า <coughs> มันเหมือนกับเรามองเป็นเหมือนกับเป็นเป็นสองนิดๆใช่ไหม คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราแทนสอง แทน x ด้วยสองเนี่ยในค่าสมบูรณ์หนึ่ง absolute หนึ่งลบ x เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมหรือว่าติดลบนั่นเอง ดังนั้นการที่เราจะต้องถอดค่าสมบูรณ์เนี่ยเราต้องเติมลบด้านหน้าด้วยนั่นเองครับ อ่ะคราวนี้ด้านซ้ายเหมือนเดิมเนาะ ก็จะกลายเป็น สอง เอ บวก b ส่วนด้านขวามือเนาะ ก็จะได้เป็น หนึ่งอ่ะลบ หนึ่งลบสองนั่นเองครับ หนึ่ง <coughs> ด้านซ้ายมือ สอง เอ บวก b ส่วนด้านขวามือ หนึ่งลบสองได้เป็นลบหนึ่งนะลบลบก็กลายเป็นบวก ดังนั้นก็จะได้เป็น สอง เอ บวก b เท่ากับหนึ่งผมก็จะให้เป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเค คราวนี้ครับ เมื่อกี้เราพิจารณา f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองแล้วต่อไปเราไปพิจารณา f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสี่นะครับ พิจารณา f เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสี่เนาะ อ่าโอเค คราวนี้ เอ่อ เนื่องจาก f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสี่เนาะ ดังนั้น <coughs> ลิมิต อ่าของของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สี่เนี่ย เราก็ต้องหาค่าได้เมื่อลิมิตหาค่าได้ แสดงว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาก็ต้องเท่ากันนั่นเองครับ ก็จะได้เป็น ลิมิตของ fx x เข้าใกล้สี่จากทางซ้ายเนี่ย ก็ต้องเท่ากับ ลิมิตอ่าของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สี่จากทางด้านขวา คราวนี้ถ้าเข้าใกล้สี่จากทางขวาจากจากทางซ้ายเนี่ยแสดงว่าค่ายังไม่ถึงสี่เนาะ ก็จะเป็นสามแบบจุดเก้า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 อ่า เป็นสามกว่าๆแต่ไม่ถึงสี่ก็จะเข้าเงื่อนไขไหนฮะ ก็เงื่อนไขที่สองเนาะ ก็จะได้เป็น ลิมิต x เข้าใกล้ สี่ทางด้านซ้ายเนี่ยแล้วก็ absolute หนึ่งลบ x อ่ะ ต่อไปเนาะก็ จะเป็น อ่าลิมิต fx x เข้าใกล้สี่ด้านขวามือก็จะ เนื่องจากเข้าใกล้สี่ด้านขวามือแสดงว่าค่าของ x เนี่ยก็ต้องมากกว่าสี่อยู่นิดนึงก็จะเข้ากรณีสุดท้ายเนาะกรณีที่สาม ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้สี่ทางขวามือ แล้วก็ ฟังก์ชันก็จะเป็น x กำลังสองลบ ax ลบ b นั่นเองครับ คราวนี้ครับ เหมือนเดิมเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่า เราแทน x ด้วยสี่เนี่ยผลลัพธ์ในค่าสมบูรณ์เนี่ยก็จะน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมคราวนี้ ถ้าเกิดเราจะถอดค่าสมบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบก่อนเนาะ <coughs> ด้านขวามือครับ สามารถ ใส่ไปเลยได้ไหม อ่าจริงๆก็ใส่ไปเลยได้เนาะ ก็จะได้เป็น สี่ยกกำลังสองลบ a คูณสี่ ลบ b ด้านซ้ายเนาะ พอเราแทนสี่แทน x ด้วยสี่เนี่ยจะได้เป็นลบหนึ่งลบกับสี่ถูกปะ สี่ สี่ สิบหก อันนี้ ลบ สี่ เอ แล้วก็ลบ b ด้านซ้ายมือเนาะหนึ่งลบสี่ได้เป็นลบสามครับลบลบก็เป็นบวกก็จะได้สามเนาะ ด้านขวามือก็จะเป็น อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการย้ายทีเดียวดีกว่า ด้านขวามือเนี่ยผมก็จะย้ายลบ สี่ เอ เนี่ยจากลบเป็นบวก ลบ b เนี่ยย้ายมาจากลบก็กลายเป็นบวกเนาะก็จะกลายเป็น สี่ เอ บวก b ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น สิบหกเหมือนเดิมเนาะส่วนสามเนี่ยบวกอยู่ก็ย้ายเป็นลบสิบหกลบสามก็เหลือสิบสามครับก็จะได้เป็นสมการที่สองก็คือ สี่ เอ บวก b เท่ากับสิบสามครับ อันนี้เป็นสมการที่สองเนาะ อ่ะคราวนี้ เราก็ต้องแก้สมการเนาะซึ่งง่ายที่สุดก็ผมจะเอาสมการที่สองลบกับสมการที่หนึ่งเนาะ ตัวแปร b ก็จะหายไปนะครับก็จะได้เป็น สมการที่สองลบสมการที่หนึ่งอ่าก็จะได้เป็น สี่ เอ ลบ สอง เอ ก็จะเหลือ สอง เอ เนาะ b ลบ b ก็เท่ากับศูนย์ สิบสามลบหนึ่งก็เหลือสิบสองนะครับ เราก็จะได้ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสองหารด้วยสองก็จะได้เท่ากับหกครับ พอได้ a เท่ากับหกนะครับเราก็จะ แทน a เท่ากับหก แทนลงในสมการหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับผมขอแทนในสมการที่หนึ่งแล้วกันอขอแทนลงในสมการที่หนึ่ง ก็จะได้เป็นอะไรฮะสมการที่หนึ่งว่าไงเอ่ย สอง เอ บวก b เท่ากับหนึ่งถูกไหมอ่ะ ก็จะได้เป็น สอง คูณหกบวก b เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้ ก็จะได้ b เท่ากับ หนึ่ง ลบกับ อ่าหก สอง สิบสองเนาะลบสิบสอง เราก็จะได้ b เท่ากับลบสิบเอ็ด อ่าโอเค ได้ทั้ง a และ b เนาะสรุปหน่อยครับสรุป นั่นคือ a เท่ากับหก และ b เท่ากับลบสิบเอ็ดนั่นเองครับ ครับสำหรับช่อง Fair Fun Math ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ